อืม อืมอืมอืม อืม น้ำจิ้มไม่ต้องเลยย่าไม่ค่อยชอบกินน้ำจิ้มลูกชิ้นมันเค็มอยู่แล้ว มาแล้วมากินลูกชิ้นแล้วลูกชิ้นทอดใหม่ๆ ออกจะเค็มหน่อยร้านนี้ครับทำเข้มข้นเค็ม นี่ของเจของเจ น้องพีก็ยังกินเจอยู่นะอืม เดี๋ยวหลังเนี่ยหลังวันไหว้พระจันทร์มาเดี๋ยวก็มีเจเนี่ยไส้ผัก ไส้ผักมีกระหล่ำด้วย อร่อยนะเจ้านี้ นี่น้ำจิ้มน้ำจิ้มน้ำจิ้มมีถั่ว น้ำจิ้มเจ้านี้เขาทำอร่อยเขาใส่ไอ้อะไรนะ น้ำมะขามเปียกอืม นี่อร่อยร้านนี้อร่อย กินเลยจ้ากินเลยจ้า เดี๋ยวเราต้องเก็บเก็บแก้วไว้วันหลังเอาแก้วมาใส่ลดห้าบาทอืม อืม ขอบคุณนะคะขอบคุณทุกไลค์เลย ทุกไลค์ขอบคุณท่านผู้ชมนะจ๊ะ
สมัยนี้เยอะ รอยเลี้ยงเยอะสมัยนี้ แล้วตีเมื่อไหร่เกี่ยววะ ฮะ มีลูก
อยากกินผสมและเจกับไม่เจ เต้าหู้เต้าหู้ เต้าหู้อร่อยนะ
มันก็ไม่ถึงท้องหรอกไม่ได้กินเนี่ย
อืม
แก้มาทีนี้ไงประมาณเดือน
อืม
ก็ดูเขา เขา เออจะลองแหละ
อืม เอ็ม เอ็มมากินกาแฟลูก อยู่ร้านกาแฟนี่เนาะอยู่ร้านกาแฟอยู่ร้านกาแฟอยู่ร้านกาแฟจ้า อุ้ยน้องตุ๋ยขอบคุณจ้าตุ๋ย ตุ๋ยสตุ๊ตการ์ดนะตุ๋ยเนาะเช้ายังอ่ะลูก เช้ายังเด็กๆไปโรงเรียนยัง วันนี้วันวันนี้วันพุธเนาะ อืม อืม เจปูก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 น้ำเข้าบ้านเปล่าเจปูก เราเป็นห่วงตัวเองนะเจปูก หนองคายหนองคายน้ำเข้าบ้านเปล่า <laughs> มันเป็นมันเป็นร้านกาแฟแบบว่าอยู่ในโรงพยาบาล <laughs> เขาเขาขายด้วยไงเขาขายอาหารด้วย
คือว่าเราขอให้น้องไป ไม่เตะ
เออโชคดีจังเลยเจ๊ปุ๊เนาะ เป็นกำลังใจให้นะน้องตุ๋ยน้องตุ๋ยเด็กๆตื่นยังหกโมงเช้าเนี่ยเอ่อสตุตการ์ดเยอรมัน เนาะ อ่ะกินกินลูกชิ้นกันกินลูกชิ้นกัน เราเราก็ลุ้นน้ำท่วมทุกวันเลยเจ๊ปุ๊ก <laughs> ไปไปเห็นไปเห็นคลิปคุณน่านอ่ะบ้านคุณน่านที่จังหวัดน่านอ่ะเนาะน้ำเข้าบ้าน อืม
ใกล้รู้อยู่กับคนอื่นเนี่ย
อืม
ตลาด
อืม อืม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  วราพรก็เล่นเด็ก ติ๊กต็อก วราพรใช่ไหมวราพรเลี้ยงแมว แมววราพรชื่อไข่ต้ม ไข่ต้มไข่เป็ด ไข่ต้มไข่เป็ดอายุเยอะแล้วนั้นอ่ะอืม ขออภัยเด้อลูกชิ้นเต็มปาก <laughs> ลูกชิ้นร้านนี้มาทีไรต้องซื้อทุกที มันชอบชอบรถคันนี้จังเนี่ย อืม